ก็ วันนี้มาดูสถานที่นะครับว่า เราจะจัดงานกันยังไงนะครับ กับคอนเซปต์ คนโสดหาคู่ที่ Shu Daxia นะครับ แล้วลองดูกันว่า งานจะออกมาเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศร้านดีมาก น่าสนใจ คอนเซปต์นะครับก็คือของร้านนี้เนี่ย เขาอยากจัดกิจกรรมเนาะอยากให้มีวัฒนธรรมของจีน แล้วก็ตอนนี้เนี่ย แม่สื่อที่เมืองจีนกับการหาคู่เนี่ยเป็นเรื่อง popular มาก ก็เลยอยากจะมีคอนเซปต์ที่ อยากมีการกิจกรรมหาคู่ แล้วก็ได้ รองรับวัฒนธรรมของจีนนะครับ กับร้าน Shu Daxia หม้อไฟอันดับหนึ่งนะครับ ที่ทางลูกค้าให้โจทย์มา อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาหาคู่กันที่ Shu Daxia ค่ะ ใครที่โสดอยู่ วันนี้ไม่โสดแล้วนะคะ ตามมาเลย
เอ็ม บี เค ลูกค้าหลักคือต่างชาติ อย่างสาขาเนี่ยลูกค้าหลัก
วันนี้เราจะมาถ่ายทำคลิปโปรโมท พี อาร์ นะคะ ของงานหมาล่าหาคู่ที่ Shu Daxia
งานจัดวันไหนครับ
งานจัดวันที่ สี่ เมษายนนะคะ หกโมงถึง สองทุ่ม ใครที่อยากจะมางานอีเวนต์ใหม่ๆ น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นการหาคู่หาเดทด้วย รับรองว่ามีทั้งคนไทยต่างชาติสายผู้สายฝอสายจีน ครบแน่นอนค่ะ
เอ้า
Dark tall handsome ตี๋สูงชรูด นักกีฬากล้ามมีซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
จริงก็ได้หมดเลยค่ะ มาเลย
อ๋อเขาบอกว่าดาหน้ามาเลยค่ะ หนูไหวค่ะนี่
อะไรคะ
สเปคของโอเป็นไงครับ
เอ่อ ไม่ต้องเรียนจบก็ได้ค่ะ ไม่ต้องมีเงินเดือน พร้อมเลี้ยงตลอดชีวิตค่ะ แค่เป็นตัวสีส้ม แล้วก็เป็นตัวอ้วนๆขนฟูๆหน่อย
เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่มีอะไรค่ะ นางปกติ
大大侠，欢迎光临大侠盛会。